สวัดีข้าพเจ้ายืนต่อหน้าซูปเปอร์มาร์เก็ตบิ๊กซอีอยู่เมืองไชสิทฐบิ๊กซีนี่ก็หาขเขาเปิดบังพอ่อจะเดือนมานี้เนาะเพราะว่าปีกายนี่ข้าพเจ้าอ,อยู่ ในนคอลวิ่งกัน,นตัส17เด,เดือนที่แล้วตลาดสเปอร์มาเก็ตบิ๊กซีนี้ก็ยังบม่ได้เปิดเชืยวก่ายยังบงอกแล้วเถืยก็ยายขับเจ้าก็แปลกใจหลังจาก17เด,เดือนแล้วเนาะกลับมาก็าไปเห็น ตลาดบิ๊กซีได้สร้าสงสเร็จและเปิดเป็นทางการเป็นที่ทห,ห้อยเนะาะแล้วตัวหน้าบิ๊กซีเนี่ยชิเมียนไอเทคมอลเนาะกับไอเทคมอลกับมีหลังเก่าหลังใหม่เอ่อมีหลังเก่าหลังใหม่ล่านี่ก็ชิเมีน,น,มนบ้านคนทันเด้กคนเด้อบ้านคนทันเนาะเมืองไซส์สิทธา นคอหลวงเวงจัเรเมล็งมเพิ่นจะมีคอนเซิร์ตเนาะเพราะว่ามีดนตรี่เพราะว่าระยะนี้ก็เป็นระยะบุญทันหลวงเนาะบุญทันหลวงบุญทานหลวงปีนี้จะเริ่มต้นเต็มที่วันที15นท่15 เนาะเดือนพฤศจิกเดือนพฤศจิก,ากลายูไอเทคมอนี้เพิ่นก็ฉลองด้วยกันเนาะอ่าเพิ่นก็สิมีการวางแสดงต่างๆเนาะแล้วก็ขายสินค้าเนาะประมาณนี้บิ๊กซีนี่เป็นอ่า ตลาดของอคนไทยเนาะที่มาลงทุนในลาวที่มาลงทุนในลาวละพันเกษตตั้งไปตลาดนืองตลาคุ้มเนาะไปตลาบ้านละรับหลายๆบ้านขับไเจ้าไป็นรอานี่ก็เห็นบิ๊กซีเนาะตลาดบิ๊กซีทั่วไปแล้วเออหมายค้าว่า งานตัวของตลาดของคนไทยนี่ก็ขั้วขวงเชิดเนาะกข้าพเจ้าที่าพากันย่างเข้าไปเนาะทั้งทั้งน,นี้พื่เนาะข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะพาทา,งงานย่างเข้าไปทั้งไหนกันเนาะเออ ตหน้านี่ยก็จะเป็น MK เนาะ MK restaurant เนาะที่อยู่ข้างไอเทคมอลหลังไม้เนาะไอเทคมอที่จริงแล้วนี่จะมีแปดสั้นนะพี่น้องเนาะเพราะว่าบางคนนี่ก็ให้ข้อมูลพิดเนาะแต่ข้าพเจ้าเข้าไปไห้แล้วเออมันจะมีแปดสั้นเลยพี่น้องเด้อไอเทคมอนี่เนาะ ว่าม e r c ิด e s ทั้งหลางกับปัญญาตานาะรถมึงร้านนี่ดีเบดกาซิมีรถน้ำแข็งมาเทียวได้เนอเอประมาณนี้เึกหลังส้งเนาะ อยู่ทั้งข้างทั้งหลังวิซีก็จะเป็นห้องแหมเวียงจันทร์ไม่ของเนาะห้องแหมเวียงจันทร์ไม่ของอพันจินตัวหนักสือลาวแล้าอากาศตัวหนังสือจีนหันเนาะห้องทำห้องแหมเวียงจันทร์ไม่ของอ,อน,นี้กาศเป็นตึกสูงแห่งนึงเนาะในะเขต บ้านคนทัน้เนาะ,นะลาโกยู่ข้างกับซุปเปอร์มาร์เก็ตบิ๊กซีนี่เนาะ,ะทานยินต้นสิจีนเนาะเป็นตึก SP กาขับเจ้าจีบุชิตบุชิตตะซิเมนการลงทิ้นหรือว่าตึกของเกี่ยวกับประเทศจีนเนาะคนจีนเนาะเป็นเจ้าของที่บ้านเขานี่การเมืนว่าคนจีนเข้ามาลงทิ้นไหลเนาะเขามาลงทิ้นไหลในบ้านไปทั้งใดกาที่เห็นเนาะเห็น มนี่เป็นมื้อพักแด้คนก็ออกมาลินหลายเนาะคนก็ออกมาลินหลายกบ,บุญท่านหลวงคือว้าวล่ะจะเริ่มมื้ออื่นเนาะแต่ว่าการคำงานเพิ่งกะพบงานกานันมาแล้วล่ะเออพบงานกันมาแล้วล่ะอ,อ,อันนี้นะะ MK Restaurant เนะาะอาหาร MK Ini kalau musidi, you see that in Laos, you see a lot of musidi. All the good car, all the band band names car. Yeah. Uh, let's spot the row. Kakak ni kak. คลอนข้างอย่างคลอนแดดหน่อยนึงเพราะว่าแดดออกมาอ่าไหลเนาะแต่ว่าตอนเศร้าละตอนแรกนี่อากาศจะดีหลายเนาะอากาศเทนั้นแหละข้าพเจ้าก็เลือกมาประเทศลาวเลือกมาเดือนเก้าเดือนสิบเนาะเดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าก็อยู่มาแต่ต้นเดืนนอนเก้าเนาะปีนี้มาแต่ต้นเดือนเก้า หลังจากสิบเจ็ดเดือนข้าวพระเจ้าหนีจากประเทศลาวนี่เนาะ,อ,ะอันนี้ก็สตาบักสตาบักนี่ก็เกิดขึ้นใหม่พี่น้องเลยเกิดขึ้นใหม่คือว่าตอนสิบเจ็ดปีสิบเจ็ดเดือนหลังข้าพระเจ้าก็ยัง ยังบ่เห็นสตาร์บัคเนี่ยก็ิ่นก็นกนสร้างไว้หลายสร้างไว้หรือพี่น้องอันนี้ก็กกรถนี่ก็มีแตร่รถนี่ห้อละประเทศลาวด,ดีนะสซลาคัตสึมักคีโตโยต้าเออม,มากคีโตโยต้าไอตทกโมอ่าแปซันเนาะ,นะ ทุกสิ่งทุกอย่างการสร้างสาพิธีเล้าวนี่็หลายขึ้นเกือบสมือละเนาะเป็นต้นการสร้างสาอาคารบ้านซองเลยการสร้างสาตึกต่างเนาะกัคนต่างประเทศกับมาลงทิศหลยนยมาลงทิศไหล ว่าขาบขาดกเจก้าก็มาหลานซ้ายเนอะอาะหลานซ้ายกระทานทานลูกามาลินขับเจริญขีืออกาสมาย่างลินเนาะและ้วแต่คลิปอีกน้องเขาบึงอันนี้าการทางนอกของอไอติกหลังไมเนาะไอติหมอง ลายปลาปลาคั้มข้าพเจ้ามีคลิปด้วยเกี่ยวกับไอติคหมอแปดสั้นนี้เนาะข้าพเจ้าก็ได้ไปรอทั้งในแล้วทานสามารถเบึงขึ้นหลังได้ เดี๋ยวว่าสุดนี้ค่ะพระเจ้าจะเอาคลิปนี้ไปยางอีกทั้งไอติมม่อหลังเกาเนาะไอติมม่อหลังเกาว่าจริงหรือนั่นก็เป็นขายเครื่องเกียวกับเครื่องรุดเนาะ Annika mm. uh, i'm walk outside the mall yeah and supermarket because i already have the clip about uh, big C hypermarket or supermarket yeah and I' already have uh, inside uh, I take more yeah the new building I already have the clip uh, you can uh, follow my clip yeah uh, I think uh, a week ago, yeah, tonight they will have a concert here. here. For sure. Because they try to do the Tha Luang festival a celebration here. They call it Okay.

เขตเศรษฐกิจพิเศษบึงทะหลวงเนะาะอยู่ทั้งข้างไอเทอ็กอยู่ล่ะแต่วา่าก็ต้องได้ไปไกลตืบเนาะไปทอทงเข้าทางเขา้า,าเขตเศรษฐกิจพิเศษบึงทะหลวง ระหว่างตึกใหม่หาตึกเก่าเนาะหรือว่าตึกเก่าหาตึกใหกม่ของไอเต็กม่อนี่ยข้าเจ้ากระิมีขัว,ว,วเนาะอย่านะ่ร yeah, ขัวอินบิดวินเดอร์เดอร์โอไอเต็กมอ and the new b r i e d i n g and old breeding yeah. they have the bridge or skywalk yeah. walk to from I take more over I take more new building yeah right there สะดวกสบายสำหรับคนย่างไปยังมานะพี่น้องเนาะก็ชิมมีขวดย่างเออมีขวดย่าง